ก่อนจะเริ่มพิธีกราบหนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือกราบก่อน สาธุ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
เคยสบประมาท
เคยสบประมาท
คุณบิดาก็ดี
คุณบิดาก็ดี
คุณมารดาก็ดี
คุณมารดาก็ดี
ถึงต่อหน้าก็ดี
ถึงต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ถึงกายวาจาใจก็ดี
กายวาจาใจก็ดี
เจตนาก็ตาม
เจตนาก็ตาม
ไม่ได้เจตนาก็ตาม
ไม่ได้เจตนาก็ตาม
ก็ขอให้
ก็ขอให้
คุณพ่อใบสีเวียง
คุณพ่อใบสีเวียง
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ทุกคนทุกคนเทอญ สาธุกราบหนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือ เสร็จพิธีขอขมาศพนำธูปวางไว้บนพานเลยครับ ทีนี้จะให้ลูกหลานช่วยกันยกบรรจุในหีบเด้ออาพี่น้องมาซอยกัน
พี่น้องมาซอยกัน
โยมาทางนี้